ตามกันต่อที่งาน Paris Fashion Week ของน้องลิซ่า โมเมนต์ที่มาเพิ่มเติมนะคะ ก็อาจจะเป็นมุมซ้ำๆเดิมๆนะคะแม่ๆต้องกราบขออภัยค่ะ เริ่มจากคลิปนี้ค่ะก็คือพูดถึงเรื่องของรูปภาพของ Getty Images นะคะ ที่ถ่ายน้องลิซ่าเรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ไม่ตาย Getty Images งานผิวดีมาก เครื่องหน้าสวยเมคอัพก็ฉ่ำชมพูอิ่มๆสวยมากจริงๆค่ะวันนี้เรียกได้ว่าไม่จมไม่หายจริงๆเลยนะคะ จะหน้าจะหลังจะใดๆความผมก็เอาอยู่ค่ะเต้าลิสภาพ Getty Image คือเลิศมากค่ะทุกคนยิ่งตอนที่ก่อนที่จะเข้างานใช่ไหมคะน้องลิซ่าก็มายืนโพสต์ปังๆ ถือกระเป๋าสุดสวยกับลุคสุดปัง คือดีงามมากไม่รู้ว่าจะอวยอย่างไรนะคะน่ารักมากนะคะ มีทั้งชูนิ้วโป้ง ผมก็คือตุ๊กตาบาร์บี้ได้ใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็หุ่นดีมากๆ แต่ล่าสุดค่ะมีรูปภาพน้องลิซ่ากับคุณ Emma Stone นะคะ ล่าสุดถ่ายด้วยกันค่ะ นั่งข้างกันตอนที่อยู่ในแฟชั่นโชว์นั่นเองแม่แม่แม่เรียกได้ว่าเพิ่งเซ็นสัญญาเป็นศิลปินสาวก็อยู่ค่ายเดียวกันนี่แหละสวยมากค่ะ ซึ่งคลิปนี้ที่นำมาฝากก็จะเป็นโมเมนต์ของน้องลิซ่าจังหวะที่เข้ามาถึงหน้างานใช่ไหมคะ แล้วก็เดินโบกมือทักทายแฟนๆค่ะ โอ้โหคนห้อมล้อมเยอะมากสื่อก็คือเพื่อนและลิซ่าคือเต็มที่กันเลยทีเดียวนะคะน้องลิซ่าก็หุ่นดีมากโบกมือทักทายแฟนๆบ๊ายบายจากมุมด้านหลังคือหุ่นโซะมากค่ะ sis แฟนๆก็กรี๊ดหนักมากค่ะทุกคนน้องลิซ่าก็ service สุดๆนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะลุคด้วยหรือเปล่านะวันนี้ลูกสาวก็คือเดินด้วยความใจเย็นนะและก็ให้พี่ๆสื่อเขาถ่ายค่ะ หมุน สามร้อยหกสิบ จริงๆเลยนะคะเลิศเวอร์แล้วก็คนที่ดูแลน้องลิซ่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่แนนนิส visual director ก็มาค่ะ แต่ว่าก็ยืนอยู่ห่างๆค่ะ ดีงามมากเนาะตอนที่โบกมือบ๊ายบายแฟนๆแดดโดนเต้าลิก็คือเป็นแก้วเป็นแสงสวยมาก จากนั้นก็จะมีโมเมนต์เต้าลิสนะคะ มายืนโพสอยู่ที่ด้านหน้าก่อนนะ ก่อนที่จะได้เข้าไปค่ะ แล้วก็สู่เป็นภาพจาก Getty Image นั่นเองที่สวยมากๆ ส่งพลังขั้นสุดค่ะ ลูกสาวก็โพสแบบเลิศๆปังๆ เอียงซ้ายเอียงขวาบ๊ายบายนิดนึง จากนั้นค่ะก็จะเดินเข้ามาด้านในแล้วค่ะ ทุกคนก็มายืนโพสอีกทีนะคะ จังหวะเดินเข้ามาในกล้องใหญ่ก็จะขอจับเต้าลิสน้องก็เดินอย่างมั่นใจมานะคะ แบบว่าเป็นตัวแม่ขั้นสุดเลยเพื่อนๆ สวยมากจริงๆค่ะ จังหวะเดินมาคือแบบคุณหญิงคุณนายมากเลย แล้วก็เดินเข้ามาในงานนะคะ ก็โบกมือทักทายพี่ๆแฟนๆตลอด แล้วก็พี่ๆเขาทักทายน้องลิซ่าน้องก็ตอบกลับด้วยเสียงน่ารักนะคะ ต่อมาค่ะด้านในน้องลิซ่านะคะก็ยังได้ถ่ายภาพกับคุณเฮเลนเมอร์เชอร์ชุดสีขาวนะคะแล้วก็คุณบริจิตมาคงเรียกได้ว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะน่ารักมากแล้วก็จังหวะนี้นะคะคุณบริจิตมาคงเนี่ยน่าจะเอ็นดูเต้าลิสนะคะแล้วก็คุณเฮเลนเมอร์เชอร์ยืนคุยกับน้องลิซ่าแล้วเต้าลิสก็คือทำตัวรีบไปอีกนะคะเด็กน้อยใส่หน้าเอ็นดูมากๆเลยค่ะคุยกับผู้ใหญ่น่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็กลายเป็นคลิปที่ทั้งสามท่านนะคะถ่ายภาพด้วยกัน
And just one look this way aussi, on y va par ici. Yes, merci, merci.
ต่อมาค่ะน้องลิซ่ามีการทักทายกับคุณอนาเดออามาสก็มีการทักทายกอดกันน่ารักมากค่ะก็คือเจอกันหลายๆงานมาแล้วนะ
Excuse me, hi, can I get a quick shot of you like that? Like that. Yeah? Thank you, merci. Ça, c'est hyper important. Hi there, just a second.
จากนั้นค่ะเต้าลีก็มาถึงเวลา show time แล้วล่ะลูกสาวก็เดินมาเพื่อร่วมชมแฟชั่นโชว์ใช่ไหมคะก็มีการทักทายผู้หลักผู้ใหญ่จากนั้นก็มีโมเมนต์กับฟิลิกด้วยนะคะเนี่ยทั้งสองคนมีการเซลฟี่กันแล้วก็เมาส์มอยกันด้วยนะน้องลิซ่าเซลฟี่โทรศัพท์น้องนะคะพอได้ปักกันปุ๊บนี่ก็เมาส์มอยเก่งสุดๆเลยนะว่าแต่ว่าภาพเซลฟี่นี่จะลงหรือป่ะน่ารักมากมายเลยค่ะเป็นความสัมพันธ์แทกุกลายน้องลิซ่าก็เพิ่งไปให้กำลังใจฟิลิกเนาะคอนเสิร์ตที่ผ่านๆมานะคะที่พวกเราบิดบิดรูปภาพกันนั่นเอง เรียกได้ว่าดีค่ะเพราะว่าแอดมองว่าลุคนี้ของน้องลิซ่าจะสมบูรณ์แบบและก็ perfect มากๆมันก็ต้องเกิดจากคนใส่ด้วยนะเนาะรอบนี้ค่ะก็คือมาร่วมชมแฟชั่นโชว์ชุดสุภาพสตรีคอลเลคชัน Spring and Summer สองพันยี่สิบหก โดยหัวเรือใหญ่คุณนิโคลานะคะแน่นอนว่าก็จะต้อง Spring and Summer สุดๆไปเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นองค์หญิงของแม่ๆมากๆยิ่งจังหวะที่เดินเข้ามาในงานนะคะมีความ น่ารักนะคะใส่เกิบส้นหย่อง <laughs> น่ารักจริงๆค่ะเต้าลิสเอาล่ะนี่ก็คือเป็นคลิปที่ที่สามนะคะที่แอดวิดน้องลิซ่าจ้าเก็บตกโมเมนต์ค่ะทุกคนก็คงจะมีโมเมนต์เรื่อยๆนะคะ after party ใดๆก็จะมาเรื่อยๆนะทุกคนรอติดตามน้องลิซ่าได้เลยค่ะลูกสาวเก่งมากสวยมากจริงๆค่ะวันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังออร่าเจิดจรัสจริงๆ
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead.